ความเป็นมาของสินค้าปลอกคออัจฉริยะเริ่มต้น จากเทคโนโลยี จี พี เอส เพื่อติดตามสัตว์เลี้ยง สองพันสิบ และพัฒนาเป็น เยส สองพันสิบห้า ที่เพิ่มเซ็นเซอร์วัดชีพจร และการเคลื่อนไหวทำให้ติดตามสุขภาพสัตว์เลี้ยง ได้แม่นยำขึ้นต่อมา เอ ไอ และ Machine Learning สองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์สองศูนย์ ถูกนำมาใช้วิเคราะห์อารมณ์ และพฤติกรรมสัตว์เลี้ยง ตลาดปลอกคออัจฉริยะเติบโตจากแนวโน้ม Pet Humanization ที่ทำให้สัตว์เลี้ยงเป็นเสมือนสมาชิกครอบครัวและได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลให้เจ้าของให้ความสำคัญกับสุขภาพสัตว์เลี้ยงมากขึ้น ปัจจุบันปลอกคออัจฉริยะมีฟังก์ชันหลากหลาย เช่น ติดตามตำแหน่ง วิเคราะห์สุขภาพ แสดงอารมณ์ และสื่อสารกับเจ้าของวัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาและรวบรวมข้อมูลแนวโน้มของผลิตภัณฑ์ เพื่อวิเคราะห์คุณลักษณะและประโยชน์จุดเด่นและระดับของผลิตภัณฑ์เพื่อศึกษาและวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าพฤติกรรม ผู้บริโภคและความต้องการเพื่อวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจโดยใช้โมเดล แพส ศึกษาความแตกต่าง รายละเอียดสินค้า คุณสมบัติเด่น เซ็นเซอร์ตรวจจับอารมณ์ของสัตว์เลี้ยงสุขเครียดกังวล และแสดงผลผ่านไฟ แอล อี ดี มีแอปพลิเคชัน SoulCollar ใช้งานง่ายวิเคราะห์เสียงเห่า ด้วย เอ ไอ จี พี เอส แม่นยำสูง ราคาและแพ็กเกจราคาเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน แพ็กเกจพรีเมียม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ประกันอุบัติเหตุปรึกษาสัตวแพทย์ฟรี บริการเสริมรับประกันคุณภาพฟรี หนึ่ง ปีเต็มบริการหลังการขายระดับพรีเมียม ทีม support ช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิธีการใช้งาน หนึ่ง การเริ่มต้นใช้งาน ชาร์จผ่าน Magnetic Charging Port สอง ชั่วโมง ดาวน์โหลดแอป SoulCollar และลงทะเบียนบัญชี สอง การสวมใส่ ปรับขนาดด้วยตัวล็อกให้พอดีกับคอสัตว์เลี้ยงเซ็นเซอร์เริ่มทำงานอัตโนมัติ สาม การเชื่อมต่อและตั้งค่า จับคู่ดีไว้ผ่านบลูทูธกรอกข้อมูลสัตว์เลี้ยงเพื่อให้ เอ ไอ วิเคราะห์แม่นยำขึ้น สี่ ติดตามอารมณ์แบบเรียลไทม์ไฟ แอล อี ดี แสดงสถานฟ้า ผ่อนคลาย เขียว มีความสุข เหลือง กระวนกระวาย แดงเครียด ห้า การแจ้งเตือนและการติดตามระบบจะส่งการแจ้งเตือนผ่านแอปเมื่อตรวจพบพฤติกรรมผิดปกติ เช่นการเคลื่อนไหวน้อยแบตเตอรี่น้อย คุณประโยชน์และจุดเด่นของสินค้าด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม SoulCollar เป็นปลอกคออัจฉริยะที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์อารมณ์และพฤติกรรมสัตว์เลี้ยงแบบเรียลไทม์ผ่านเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจการเคลื่อนไหวด้านสุขภาพ ด้านความปลอดภัยมีระบบเข้ารหัสข้อมูลป้องกันการแฮ็กและแจ้งเตือนเมื่อสัตว์เลี้ยงออกนอก safe zone ด้านแอปพลิเคชันรองรับ iOS และ Android ด้านการบริการมีการรับประกันสินค้าให้คำปรึกษา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสิทธิพิเศษปรึกษาสัตวแพทย์ออนไลน์ฟรีด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้านความคุ้มค่าแม้ราคาสูงกว่าปลอกคอทั่วไปแต่ให้ฟีเจอร์ครบครัน การวิเคราะห์สินค้าและตลาดลูกค้ากลุ่มเป้าหมายการแบ่งส่วนตลาดตามประชากรกลุ่มที่ หนึ่ง อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า รายรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนการศึกษาปริญญาตรีโสดอาศัยในเมืองใหญ่กลุ่มที่ สอง อายุ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนมีบุตรอาศัยบ้านเดี่ยวการแบ่งส่วนตลาดตามจิตวิทยาชอบเทคโนโลยีใหม่ๆชอบใส่ใจสุขภาพสัตว์เลี้ยงการแบ่งส่วนตลาดตามพฤติกรรมสินค้าใหม่เร็วเน้นคุณภาพมากกว่าราคา การแบ่งตลาดตามภูมิศาสตร์ อยู่ใจกลางเมืองหมู่บ้านจัดสรร การประเมินขนาดตลาด TAM ห้าหมื่น ล้านบาทต่อปีตลาดรวมทั้งหมดที่เป็นไปได้ SAM หมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปีตลาดที่สามารถเข้าถึงได้ SOM สี่พัน ล้านบาทต่อปีตลาดที่สามารถเข้าถึงได้จริง การวิเคราะห์ Customer Persona ชื่อมินเพศหญิงอายุ สามสิบสอง ปี อาชีพทำงานเป็น Digital Marketing Manager มีรายได้ แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนจบการศึกษาปริญญาโทด้านการตลาดอาศัยอยู่ในคอนโดย่านหรูสุขุมวิทกับสุนัขพันธุ์ชิบะวัย สาม ปีไลฟ์สไตล์ใช้ชีวิตประจำวันทำงานตั้งแต่ เก้า นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกาวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์จากแผนอธิบายตำแหน่ง ทางการตลาด หนึ่ง Premium Innovation บนขวา เป็นกลุ่มที่เน้นนวัตกรรมสูงและราคาสูง สอง Tech Value ล่างขวา กลุ่ม Whistle และ Fitbark ลูกค้าที่เข้าถึงได้กลุ่มเป้าหมายลูกค้าที่ต้องการความ หลากหลายการฟังก์ชันหลากหลายราคาไม่สูง สาม Premium Traditional บนซ้าย ปลอกคอแบรนด์หรูดีไซน์สวยงามกลุ่มเป้าหมาย ให้ความสำคัญกับความหรูหรา สี่ Mass Market ล่างซ้าย ปลอกคอ จี พี เอส ทั่วไปราคาประหยัดกลุ่มเป้าหมายลูกค้าที่ต้องการปลอกคอ จี พี เอส ราคาไม่แพง Product Life Cycle SoulCollar กำลังสร้างการรับรู้ และยอมรับเทคโนโลยีวิเคราะห์อารมณ์ โดยเน้นใช้กลยุทธ์ Pet Influencer Growth Stage หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าตลาดขยายตัวยอดขายเติบโตการแข่งขันหนาเพิ่มขึ้น Maturity Stage สามถึงห้า ปีข้างหน้าการเติบโตชะลอ ต้องรักษาฐานลูกค้าควบคุมต้นทุนแม้ Decline Stage ยังไกลแต่การเตรียมพัฒนาผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีใหม่ จะช่วยให้ SoulCollar เติบโตอย่างยั่งยืน Product Level ระดับของผลิตภัณฑ์ Core Benefit เจ้าของเข้าใจอารมณ์สัตว์เลี้ยงลดความกังวล Basic Product พร้อมเซ็นเซอร์วิเคราะห์อารมณ์ Expected Product ใช้งานง่ายวัสดุปลอดภัยทนทาน มีการรับประกัน Augmented Product มี จี พี เอส ฟีเจอร์แปลเสียงเห่า Potential Product พัฒนา เอ ไอ ให้แม่นยำขึ้นเชื่อม Smart Home วิเคราะห์สุขภาพเชิงลึก การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมด้วยโมเดล P E S ด้านการเมืองภาครัฐสนับสนุนธุรกิจเทคโนโลยีความท้าทายมาตรฐานความปลอดภัย ด้านเศรษฐกิจตลาดเติบโต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีความท้าทายเงินเฟ้อค่าครองชีพสูง ด้านการแข่งขันโอกาสคู่แข่งน้อยความท้าทาย การลอกเลียนแบบส่วนผสมทางการตลาดกลยุทธ์ สี่ พี ของ SoulCollar หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ เอ ไอ วิเคราะห์อารมณ์เซ็นเซอร์แม่นยำกันน้ำ ไอ พี หกสิบ เจ็ด แบตเตอรี่ เจ็ด วัน ดีไซน์มินิมอลแอปพลิเคชันใช้งานง่าย สอง ราคา รุ่นมาตรฐาน แปดพันเก้าร้อย บาทรุ่นพรีเมียม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท บริการเสริมม ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนลดสมาชิกโปรโมชั่นแพ็กเกจจับประกัน สอง ปี สาม ช่องทางการจำหน่าย ออนไลน์เว็บไซต์โซเชียลมีเดีย ออฟไลน์ ร้านพรีเมียม โรงพยาบาลสัตว์ ส่งฟรี สี่ การส่งเสริมตลาดสร้างการรับรู้โฆษณาสร้างความสัมพันธ์ กระตุ้นยอดขาย ความแตกต่างของสินค้าเมื่อเทียบกับคู่แข่ง SoulCollar จุดเด่นเหนือกว่านวัตกรรมและเทคโนโลยีมีระบบเซ็นเซอร์หลากหลายการเชื่อมต่อสื่อสารเทคโนโลยี ห้าจี ส่งข้อมูลรวดเร็วการออกแบบวัสดุดีไซน์หรูทนทานน้ำหนักเบา การวิเคราะห์ข้อมูลแอป SoulCollar ใช้งานง่ายบริการและการสนับสนุนรับประกัน สอง ปีดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาและความคุ้มค่าราคาสูงแต่คุ้มค่า แนวคิดการออกแบบสินค้า หนึ่ง การออกแบบภายนอกดีไซน์มินิมอลเรียบง่ายแต่ทันสมัยโทนสีนุ่มนวลมีให้เลือกสีสีขาวดำ ชมพูเขียว ปรับขนาดได้สะดวก สอง ฟังก์ชันการใช้งาน เทคโนโลยีผสมผสานใช้งานง่ายเซ็นเซอร์อัจฉริยะซ่อนอยู่ภายในปลอกระบบกันน้ำการเชื่อมต่อเสถียร สาม แนวติดด้านความปลอดภัย วัสดุปลอดภัยไม่ระคายเคืองปลดล็อกง่ายในกรณีฉุกเฉินไม่มีขอบคมจับความผิดปกติแจ้งเตือนเจ้าของ สี่ แนวคิดด้านความยั่งยืนวัสดุเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมการออกแบบทนทานแบตเตอรี่ใช้งานได้นาน ห้า แนวคิดการใช้งานแอปพลิเคชัน เข้าใจง่ายไม่รบกวนผู้ใช้ หก แนวคิดการบำรุงรักษาทำความสะอาดง่ายซ่อมแซมสะดวกดูแลได้เอง บรรจุภัณฑ์ วัสดุการออกแบบกล่องชั้นนอก ทำจากกระดาษรีไซเคิลเคลือบสารกันน้ำมีหูหิ้วฝาปิดแม่เหล็กภายในแบ่งเป็น สาม ชั้นชั้นบนปลอกคอสายชาร์จคู่มือชั้นกลางดีไวซ์เสริมผ้าแปรงอะแดปเตอร์ที่วัดขนาดชั้นล่างกระเป๋าผ้ากล่องเก็บดีไวซ์คุณสมบัติพิเศษป้องกันการกระแทกกันน้ำลดการใช้พลาสติกกล่องพับเก็บได้ คิว อาร์ Code ข้อมูลติดต่อฉุกเฉินความปลอดภัยโค้ดตรวจสอบของแท้
การตอบโจทย์ความต้องการของตลาด SoulCollar นวัตกรรมเพื่อความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างคุณและสัตว์เลี้ยงเพื่อตอบสนองคนที่ต้องการดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างใกล้ชิด ฟีเจอร์หลักเข้าใจอารมณ์และพฤติกรรมด้วย เอ ไอ ป้องกันปัญหาสุขภาพด้วยการติดตามสัญญาณชีพและแจ้งเตือนความผิดปกติ วัตถุประสงค์ของการตั้งราคา หนึ่ง เพื่อกำไรสูงสุด เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ารายได้สูง และสร้างอัครกำไรขั้นต้น สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง เพื่อเพิ่มกระแสเงินสดจากรายได้การขายบริษัทยังสร้างรายได้ประจำผ่านบริการเสริม สาม เพื่อเพิ่ม รอ ไอ ตั้งราคาพรีเมียมช่วยให้บริษัทบรรลุเป้าหมาย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปี สี่ เพื่อสร้างภาพลักษณ์พรีเมียมราคาสูง เป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีคุณภาพการออกแบบ กลยุทธ์และนโยบายที่ใช้ในการตั้งราคา หนึ่ง วัตถุประสงค์ของการตั้งราคา เพื่อกำไรสูงสุด เป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมมุ่งเป้าผู้มีรายได้สูง เพื่อเพิ่มกระแสเงินสดบริการเสริมปรึกษาสัตวแพทย์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์พรีเมียมเทคโนโลยีล้ำสมัย ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มไลฟ์สไตล์หรูหรา สอง กลยุทธ์และนโยบายการตั้งราคา การตั้งราคาตามหลักจิตวิทยานำเสนอเป็นค่าใช้จ่ายรายวันเพียง ยี่สิบสี่ บาท การตั้งราคาสูงดึงดูดกลุ่ม Early Adopters กลยุทธ์ราคาชุด นำเสนอแพ็กเกจรวมปลอกคอบวกลดราคาจากการซื้อแยกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ราคาขายที่เหมาะสม แปดพันเก้าร้อย บาท สะท้อนคุณค่าของ เอ ไอ และแพ็กเกจเสริมช่วยเพิ่มมูลค่า